สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่โออีกแล้วนะคะ วันนี้แม่โอจะมาพร้อมกับเค้กไข่ไต้หวันแบบนุ่มๆ ฟูๆ แบบนี้เลยนะคะ โอเค เริ่มเลยนะคะ แม่โอจะใช้เป็นไข่ไก่นะคะ สิบ ฟอง ขอเป็นไข่ที่สดๆ ใหม่ๆนะ ถ้าเกิดไข่ไม่สดไม่ใหม่เนี่ย มันจะมีกลิ่นคาวไข่แบบว่าเยอะมากนะคะ อ่ะ โอเค เราจะแยกไข่ขาวไข่แดงก่อนนะคะ ในคลิปแม่โอใช้เป็นช้อนสั้นนะคะ สองอันเนาะตักซ้ายตักขวานะคะ เอาแต่ไข่แดง แยกไข่แดงออกเก็บไข่ขาว ไว้นะคะ อ่ะ โอเค พอแยกเสร็จเดี๋ยวเราจะร่อนแป้งนะคะ วันนี้แม่โอใช้เป็นแป้งสาลี ยู เอฟ เอ็ม ตราพัดโบกนะคะ สองร้อย กรัมนะคะ แป้งตัวนี้นะเป็นแป้งสาลี ยู เอฟ เอ็ม สำหรับทำเค้กนะคะ ตราพัดโบก เป็นแป้งข้าวสาลีเนื้อละเอียดนะ เหมาะสำหรับทำเค้กทุกชนิดเลยนะคะ แป้งสาลี ยู เอฟ เอ็ม คุณภาพทุกถุงวางใจได้นะคะแล้วก็แม่โอจะใส่เป็นผงฟูนะ ใส่ลงไปแล้วก็ร่อนนะคะ ร่อนหนึ่งรอบแล้วก็พักแป้งไว้ เดี๋ยวอันนี้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ อุ่นให้เรียบร้อยก่อนนะ อ่ะ และทีนี้ใส่แป้งที่เราร่อนไว้เมื่อกี้นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ คนไปแบบนี้แหละ ใช้ตะกร้อมือคนไปเรื่อยๆ พอเข้ากันละนำไข่แดงมาใส่เลยค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะคนนะคะ คนไปเรื่อยๆ แล้วจนกว่าได้แบบนี้ใส่นมจืดลงไปค่ะ เกลือป่นนะคะนะทีนี้ก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยไม่มีเม็ดแป้งแบบนี้นะคะ ตามด้วยกลิ่นวานิลาเนาะอ่ะพอใส่กลิ่นวานิลาเสร็จก็คนให้เข้ากัน เนื้อได้แบบนี้พักไว้เลยค่ะ เราจะไปตีไข่ขาวกันอ่ะขั้นตอนนี้สำคัญนะคะอ่ะใส่น้ำมะนาวลงไปเพื่อเพิ่มโครงสร้างให้ไข่ขาวเรา อยู่ตัวนานนะคะ โครงสร้างแข็งแรง แล้วเราจะตีจนขึ้นฟองแบบหยาบๆแบบนี้ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมแบ่งใส่สักสามรอบนะคะ อ่ะ ก็ใส่ไปตีไปแบบนี้นะคะ สักสามรอบเนาะ อ่ะ พอเราตีไปเรื่อยๆนะคะ ไข่ของเราขึ้นเงาเนียนแบบนี้ละ แล้วก็เขาจะตั้งยอดแบบนี้นะคะ ไม่ต้องแข็งมากนะ เห็นไหมเนื้อจะเนียนๆแบบนี้นะ เราก็พอได้เลยเนาะ ตักออกมา ผสมในไข่แดงและแป้งที่เราผสมจนเข้ากันละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตะล่อมค่ะ ใช้ตะกร้อตะล่อมไปเลยนะคะตะล่อมให้เขาเข้ากันให้ได้มากที่สุดเนาะ แล้วทีนี้เราเทกลับใส่ในไข่ขาวนะ ใส่ไปอย่างนี้ ทีนี้ใช้พายเลยค่ะ ใช้พายตะล่อม ตะล่อมอย่างเบามือนะคะ แบบนี้ แต่ตะล่อมไวนิดหนึ่งนะ แต่เบามือนะ พอได้เนื้อเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ เราจะนำไปใส่เท เทใส่ในถาดหรือในพิมพ์นะ รองกระดาษไขให้เรียบร้อยนะคะ ในคลิปใช้เจ็ดคูณสิบสองนิ้วนะ เป็นถาดเหลี่ยมเนาะรองกระดาษไขด้านล่างด้านข้างให้เรียบร้อยนะ แล้วนำไปอบนะ อบก็ไฟหนึ่งร้อยห้าสิบองศา หกสิบนาทีรองด้วยน้ำร้อนข้างล่างด้วยนะคะ โอเค แล้วก็จะอบไปจนกว่าเขาสุกแบบนี้ เห็นไหม พอได้ก็เอาออกมานะคะ แกะกระดาษไขออกให้เรียบร้อย ตัดขอบตัดแต่งนิดนึงนะ ใครไม่แต่งก็ได้นะ มีดก่อนตัดลนไฟเช็ดให้สะอาดนะคะ จะตัดออกมาขอบ คมกริบแบบนี้นะคะ ไม่ยุ่ยไม่เละนะคะ เค้กออกมาจะสวยงามมากเนาะอ่ะนี่ก็เห็นไหมเดี๋ยวให้ดูเนื้อข้างในแบบนุ่มละมุนมากเลยนะคะอ่ะโอเค ถ้าเกิดใครชอบนะคะแม่โอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่โอกลับมาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ